พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 24 หน้าที่ 415 ถึง 417 2. ทุติยมหานามสูตร ว่าด้วย เจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ สูตรที่สอง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณนิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ สมัยนั้น เจ้าศากยะพระนามว่า มหานามะ ทรงหายจากพระประชวรได้ไม่นาน สมัยนั้นแล ภิกษุจำนวนมากทำจีวรกรรม เพื่อถวายพระผู้มีพระภาค ด้วยหวังว่า พระผู้มีพระภาค ผู้มีจีวรสำเร็จแล้ว ล่วงไป3 เดือน ก็จักเสด็จจาริกไป เจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ ได้ทรงทราบข่าวอย่างนั้นเหมือนกัน ลำดับนั้น เจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว ประทับนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันได้ทราบข่าวอย่างนี้ว่า ได้ทราบว่าภิกษุจำนวนมากทำจีวรกรรม เพื่อถวายพระผู้มีพระภาค ด้วยหวังว่า พระผู้มีพระภาค มีจีวรสำเร็จแล้ว ล่วงไป3 เดือน ก็จักเสด็จจาริกไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉัน เมื่อจะอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่ต่างๆ จะต้องอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อะไร พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีละดีละ มหานามะ การที่พระองค์เสด็จมาหาตถาคต แล้วตรัสถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉัน เมื่อจะอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่ต่างๆ จะต้องอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อะไร นี้เป็นการสมควรแก่พระองค์ผู้เป็นกุลบุตร มหานามะ กุลบุตรผู้มีศรัทธาเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ผู้ไม่มีศรัทธาไม่ประสบความสำเร็จหนึ่ง ผู้ปรารภความเพียรเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ผู้เกียจคร้านไม่ประสบความสำเร็จหนึ่ง ผู้มีสติตั้งมั่น เป็นผู้ประสบความสำเร็จ ผู้หลงลืมสติ ไม่ประสบความสำเร็จ 1. ผู้มีจิตตั้งมั่น เป็นผู้ประสบความสำเร็จ ผู้มีจิตไม่ตั้งมั่น ไม่ประสบความสำเร็จ 1. ผู้มีปัญญา เป็นผู้ประสบความสำเร็จ ผู้มีปัญญาทราม ไม่ประสบความสำเร็จ 1. มหานามะ พระองค์พึงตั้งอยู่ในธรรม5ประการนี้ แล้วเจริญธรรม6ประการให้ยิ่งขึ้นไปเถิด ธรรม6ประการนี้ คือ 1. พระองค์ พึงระลึกถึงตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ละถึง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค มหานามะ สมัยใด อริยสาวกระลึกถึงตถาคตแล้ว สมัยนั้น จิตของพระอริยสาวกนั้น ย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุม ไม่ถูกโทสะกลุ่มรุม ไม่ถูกโมหะกลุ่มรุม สมัยนั้น จิตของอริยสาวกนั้น ย่อมปรารภตถาคต ดำเนินไปตรงทีเดียว มหานามะ ก็อริยสาวก ผู้มีจิตดำเนินไปตรงแล้ว ย่อมได้ความปลาบปลื้มอิงอัตถะ ย่อมได้ความปลาบปลื้มอิงธรรม ย่อมได้ปราโมทย์ที่ประกอบด้วยธรรม เมื่อมีปราโมทย์ย่อมเกิดปีติ เมื่อใจมีปีติ กายย่อมสงบ เธอผู้มีกายสงบ ย่อมได้รับสุข เมื่อมีสุข จิตย่อมตั้งมั่น มหานามะ พุทธานุสตินี้แล พระองค์ แม้กำลังเสด็จดำเนิน ก็เจริญได้ กำลังประทับยืน ก็เจริญได้ กำลังประทับนั่ง ก็เจริญได้ กำลังบรรทม ก็เจริญได้ กำลังประกอบการงาน ก็เจริญได้ กำลังประทับบนที่บรรทม ซึ่งเบียดเสียดด้วยพระโอรสและพระธิดา ก็เจริญได้ 2. พระองค์ พึงระลึกถึงพระธรรม 3. พระองค์ พึงระลึกถึงพระสงฆ์ 4. พระองค์ พึงระลึกถึงศีลของพระองค์ 5. พระองค์ พึงระลึกถึงจาคะของพระองค์ 6. พระองค์ พึงระลึกถึงเทวดาทั้งหลายว่า มีเทวดาชั้นจาตุมหาราช เทวดาชั้นสูงขึ้นไปกว่านั้น เทวดาเหล่านั้น ประกอบด้วยศรัทธาเช่นใด จุติจากโลกนี้ แล้วไปเกิดในเทวโลกนั้น แม้เราเองก็มีศรัทธาเช่นนั้น เทวดาเหล่านั้น ประกอบด้วยศีล สุตะ จาคะ ปัญญาเช่นใด จุติจากโลกนี้ แล้วไปเกิดในเทวโลกนั้น แม้เราเองก็มีปัญญาเช่นนั้น มหานามะ สมัยใด อริยสาวกระลึกถึงศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญาของตน และของเทวดาเหล่านั้น สมัยนั้น จิตของอริยสาวกนั้น ย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุม ไม่ถูกโทสะกลุ่มรุม ไม่ถูกโมหะกลุ่มรุม สมัยนั้น จิตของอริยสาวกนั้น ย่อมปรารภเทวดาทั้งหลาย ดำเนินไปตรงทีเดียว มหานามะ ก็อริยสาวก ผู้มีจิตดำเนินไปตรงแล้ว ย่อมได้ความปลาบปลื้มอิงอัตถะ ย่อมได้ความปลาบปลื้มอิงธรรม ย่อมได้ปราโมทย์ที่ประกอบด้วยธรรม เมื่อมีปราโมทย์ย่อมเกิดปีติ เมื่อใจมีปีติ กายย่อมสงบ เธอมีกายสงบแล้วย่อมได้รับสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น มหานามะ เทวตานุสตินี้แล พระองค์ แม้กำลังเสด็จดำเนินก็เจริญได้ กำลังประทับยืนก็เจริญได้ กำลังประทับนั่ง ก็เจริญได้ กำลังบรรทม ก็เจริญได้ กำลังประกอบการงาน ก็เจริญได้ กำลังประทับบนที่บรรทม ซึ่งเบียดเสียดด้วยพระโอรสและพระธิดา ก็เจริญได้